เอาทางการมันนะได้ปาดเอา เออ
วาย บอกอีกลูกหนึ่งบอกมันคือน้อยแท้
ไปอะไรคะคนสวย
ทำอะไรกันนี่
ส่งของไอ้เป็ดเจี๊ยบมัน
โอ้จะส่งของ
ค่ะ
แล้วไปตึกป่าไปเนี่ย
บ่ค่อยได้ไปมันบ่ได้
น้องเอิร์ดน้องเอ็ดกับบ่มี
มีอยู่มาได้เท่าละน้อยเท่าละเคิงโล
มาแต่ไสเนี่ย
ส่งเงินส้มตีนให้ยายตุ้ม แต่งเคิงแล้วยายลมเราจะไปส่งให้
เออเออ
ส้มตีน
อันนี้ก็สิส่งโกยไปให้เจ้าเจี๊ยบ
เออ
ได้กินโกยงามๆพอดขึ้นฮอดลูก
เมื่อรันนี้นั้นบ่ได้ไปฮอดโรงเรียนนะเจ็บคอเจ็บไข้
โอ้มีแต่คนเจ็บคอ
สองหน่วยน้อยตัว
ใส่มันสุก
นี่แหละ ยินสามอยู่มิสนี้
มีซ้ำนี้นี่เจี๊ยบเอ้ย
เออวัดสามนี้เจ้า ว่าจะไปหาอีกหน่วยหนึ่งไม่เดี๋ยวมึงรู้มี
บ่มีหมดแค่นี้
เออ
กินแค่นี้เด้อ กินแค่นี้
รอบหน้าซะก่อนเป็น